YKJ Medical Clinic by Theerathornclinic สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
นี่นะคะก็มาเจอกันอีกเคสนะคะ เคสนี้หลังทำทันทีเลยนะคะ ด้วยการทำแบบโอเพ่นนะคะ
ใช่ค่ะ เป็นการเสริมจมูกครั้งแรกเลยนะคะ
อ่าวัยไหนก็อย่าหยุดสวยนะคะ ก็เคสนี้นะคะ เลือกทำครั้งแรกเลยค่ะทุกคนค่ะ ด้วยเทคนิคโอเพ่นเนอะอย่างที่แอดมินบอกไปนะคะ เดี๋ยวดูรูปเดิมกันนิดนึงดีกว่า นี่ ให้ดูรูปเดิมกันก่อนนะคะ จะเห็นว่าปัญหาเดิมของคนไข้นะคะ สันไม่มีเลยนะคะ จมูกเล็กมากๆนะคะ ค่อนข้างแบบตะมุตะมิเลย ถ้าเทียบกับสัดส่วนอื่นบนใบหน้าเนาะ จมูกสัดส่วนนี้จะเป็นจมูกที่ดูเล็กกว่าส่วนอื่นบนใบหน้านะคะ ทำให้หน้าดูขาดมิติเนาะนะคะ ก็ครั้งนี้นะคะ อยากได้ทรงพี่เจนนะคะ
ใช่ค่ะ เจนนี่ เดอะเฟส นะคะ
ใช่ เป็นคนไข้ของคุณหมอเหมือนกันนะคะ เป็นคนที่คุณหมอออกแบบทรงจมูกให้นะคะ แล้วลูกค้าเห็นเนี่ยก็รู้สึกว่าอุ๊ยเตะตาเลยอยากได้ทรงนี้นะคะ ก็เลย request เป็นทรงนี้นะคะ แล้วก็ขอแบบโด่งๆนะคะ อ่า นี่ สวัสดีคนที่เข้ามาใหม่ด้วยนะคะ รบกวนเช็คภาพเช็คเสียงกันนิดนึงนะคะ ภาพไม่ชัดเสียงไม่ชัดแจ้งแอดมินได้เลยนะคะ
ใช่ค่ะ นี่เป็นการเสริมจมูกครั้งแรกนะคะ หลังทำเสร็จทันทีเลย
ใช่ค่ะ ใครที่มีแผนเนอะว่าอยากทำอยากแก้นะคะ กดติดตามไว้ได้เลยค่ะที่เพจ YKJ นะคะ เรามีอัปเดตให้ดูกันทุกวันค่ะทุกคนค่ะ ไม่ว่าจะเป็นหลังทำทันทีนะคะ หรือว่า follow up เนอะนะคะ มีตั้งแต่ เจ็ด วัน สิบสี่ วัน หนึ่ง เดือนยาวเป็นยันหลักปีเราก็มีให้ดูกันนะคะ สามารถย้อนไปดูได้นะคะ ในไลฟ์สดนะคะ ที่เพจ YKJ Medical Clinic นะคะ
ใช่ค่ะ
อ่ะเดี๋ยวดูเทียบกันนิดนึงดีกว่าระหว่างก่อนและหลังนะคะ
แป๊บหนึ่งนะคะใช่ค่ะ
อ่าได้ค่ะ อ่ะเดี๋ยวนี่นะคะ ก็ก่อนและหลังนะคะ จะเห็นว่าสันเนี่ยอุ๊ยโด่งขึ้นเลยค่ะทุกคนค่ะ
ถูกต้องค่ะ ทรงสวยมากๆเลยนะคะ
ใช่ เรียกได้ว่าแทบจะฮัลโหลแทมสวัสดีแล้วนะคะ สายฝอเลยทีนี้นะคะ ก็ใครที่อยากได้ทรงนี้นะคะ สามารถแคปได้เนอะนะคะ นี่ให้ดูกัน ใครมีคำถามนะคะ สามารถพิมพ์เข้ามาได้เลยนะคะ เดี๋ยวจะมีคุณหมอกันเข้ามาร่วมไลฟ์กันด้วย เดี๋ยวคุณหมอกันจะอธิบายด้วยนะคะว่า
ค่ะ
ทำอะไรยังไงไปบ้างนะคะ อย่างเคสนี้นะคะ ก็ทำเสร็จเรียบร้อยแล้วเนอะนะคะ แล้วก็ตื่นเรียบร้อยแล้วนะคะ ของจมูกเราโอเพ่นเราเป็นการทำแบบหลับนะคะ
ใช่ค่ะ
ตื่นมาก็สวยเลยค่ะทุกคนค่ะ นอนให้ถูกเตียงแล้วตื่นมาเราก็จะมีจมูกนะคะ
ใช่ค่ะ
อ่า นี่นะคะเดี๋ยวให้คุณหมอกันอธิบายเคสกันด้วย แต่เท่าที่แอดมินเห็นตอนนี้ก็คือจึ้งมากนะคะ ความโด่งความพุ่งเนี่ยโอ้
ทรงสวยจริงๆค่ะ
ใช่ค่ะ
อืมคนไข้บอกขอแบบสวยสวยแบบเห็นเลยเนาะพอทำมาเนาะ
ค่ะ
อืม นี่หมอก็
ใช่ค่ะ
ยังเดี๋ยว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 ไลฟ์เสร็จแล้วเดี๋ยวดูนะครับโอเค
เดี๋ยวหลับตาก็ได้นะคะเดี๋ยวแสบตาโอเค
ใช่ค่ะ
จ้าหลับตาไว้ก่อนเนาะก็จะเห็นเลยนะว่าปลายเนี่ยพุ่งมากนะคะตัวปีกจมูกที่ดูตอนแรกเนี่ยโค้งๆเนี่ยตึงไปเลยเนาะ
อ่า
ค่ะ
นี่รูรูจมูกก็เห็นรูจมูกแบบเป็นวงรีเลยนะ
ใช่
อันนี้ก็เป็นเทคนิคทำด้วยกระดูกอ่อนแกนกลางนะครับ เนาะแล้วก็ใช้หูนะครับอันนี้ตัดกระดูกอ่อนแกนกลางได้ใหญ่ นะครับได้ค่อนข้างใหญ่แล้วก็ปรับแกนกลางที่โค้งนะครับให้ตรงมากขึ้นเนาะก็ใช้ แกนกลางตัดเป็นสองชิ้นนะครับแล้วก็ใช้ท่าแก้เรื่องแกนกลางที่มันโค้งนะครับให้ตรงแล้วใช้หูนะครับ
ค่ะ
นะทำขาหน้ากับรองปลายนะครับก็พุ่งเลยขนาดนี้
อันนี้ยืดออกมาเยอะไหมคะคุณหมอ
โอ้เรามาเอาไม้บรรทัดมาให้หน่อยสิ
มาบรรทัดไหนสักครู่นะค
อ่
ลืมเลยต้อง
ะ
า
วัดให้ดูเนาะว่าเรา
เพราะว่าเห็นจากรูปเนี่ย
ยาวขึ้นขนาดไหน
ยาวมากๆเลยค่ะคุณหมอคะยาวจากจมูก
ใช่ทั้งยาวทั้งพุ่งเลยเนาะ
จมูกเดิมมากๆเลย
อืม
กี่องศาคะ
อะไรเนาะ
อ่าที่ว่ายืดออกมากี่องศา
ชื่อมันไม่ได้กี่องศายืดมาเป็นเซน ต้องมาวัด
อ่
รอ
พอจมูก
า
สักครู่นะคะคุณพี่
ยาว จมูกเดิมยาวแค่
ใช่แล้วก็
สี่จุดสาม นะครับ
ใช่ค่ะเดี๋ยวรบกวนรับตานิดนึงนะคะเดี๋ยวไฟเข้าตานะคะ
จมูกเดิมสั้นนะคะ ครับ
นี่นะคะ
นี่เราก็จะดูกัน ว่าเราได้เท่าไหร่นะ อันนี้ก็ ทำออกมายาว ห้าจุดสาม เซนเนาะ แล้วก็ที่ปลายตามตำแหน่งที่มันพุ่งสุด ถ้าจะจมูกเนี่ยเดิมยาว สี่จุดแปด อันนี้ก็คือยาวมาเป็น ห้าจุด ห้าจุดหก นะครับ
โอ้ยาวขึ้นเยอะเลยทีเดียว
เนาะ แล้วก็ตรงปลายที่เป็นตรงที่สวยที่มันดูพุ่งตรงนี้ตอนแรกอยู่ที่ สี่จุดสาม แต่ตอนนี้มาดูตรงข้างบนจะเห็นเลยว่าไปที่ ห้า เซน เนาะอันนี้ก็คือยืดมาประมาณเจ็ด เจ็ดมิลเนาะยาวมากนะปกติมันจะยาวได้ไม่ไม่ถึงนะครับแต่เป็นซิลิโคนทำยาวมากมันจะทะลุ นะครับ นี่ก็ยาวแล้วก็พุ่งโด่งมาก
นี่
นี่โด่งแบบฝรั่งเลย
เรียกว่าถ้าใครนะคะอยากได้ความโด่งความพุ่งแต่ปลอดภัยเนี่ยโอ้โหต้องต้องโอเพ่นเลยเนอะนะคะ
ครับ เนาะปลายก็เป็นกระดูกอ่อนหูหมดเลยนะครับนี่เราก็ลองกระดูกอ่อนหู สี่ชั้นเนาะ ข้างบนหน้าชั้นหนึ่งก็จะมีหยดน้ำน้อยๆ นะครับก็จะได้ความเป็นเป็นสายฝอ มากๆนะครับเนาะนี่ก็ได้ลักษณะของความ พุ่งโด่งนะครับแล้วก็ลักษณะปลายจมูกเป็นสไตล์แบบเปรี้ยวปนหวานเนาะ สองแบบเลยแบบฝรั่งนะครับ
ตรงนี้ก็ยืดออกมาด้วยใช่ไหมคะคุณหมอ
ใช่ตัวนี้ก็ออกมานี่จะเห็นเลยว่าออกมาแบบ แบบดูเด็กขึ้นนะครับเพราะว่าเดิมมันเดิมนี่ถอยไปข้างหลังเยอะเลยเนาะถ้าดูจากในรูปนะครับ เห็นว่าตัวตัวนี้มันไม่ยืดออกมาเลย
ถ้า นะคะ แล้วถ้าดูรูปหน้าโดยรวมเนี่ย
เนาะ
ดูมันได้มิติมากขึ้นนะคะ
ใช่
แล้วก็ดู
ใช่
สมมาตรสมส่วนกับรูปหน้ามากขึ้น
ครับ
เพราะว่าอันเก่าในอย่างที่แอดมินบอก เพราะว่าสันเนี่ยค่อนข้างเว้าเลยค่ะทุกคนค่ะ นี่นะคะ อ่า อันนี้ก็คือสวยขึ้นเข้ากับรูปหน้า แล้วก็ดูมีมิติหน้าเด็กมากยิ่งขึ้น
ครับ ใช่ ใช
ใช่
่
ร่องแก้มก็ดีขึ้นด้วยนะคะ
คุณหมอคะ
อืม
หนูหนูอยากตื่นตามนะคะ
อ่า
รอต้องรอแป๊บหนึ่งนะครับ
รอแป๊บนึงนะคะ
ต้องรออีกแป๊บหนึ่งเพราะว่าต้องรอ รอตื่นดีลุกดีก่อนเนาะ
ใช
ค่ะ
เพราะว่าถ้าเกิดว่า
่
เวียนหัวขึ้นไส้เดี๋ยวอาเจียนได้นะครับโอ
นี่นะคะ
เค
ก็หลังผ่าตัดเสร็จนะคะ เราก็จะให้คนไข้พักประมาณ สามสิบ นาทีพอยืนไหวเนาะ
ครับ
พอแบบว่า
ครับ ครับ
โอเคกลับบ้านได้นะคะ
ได้ได้
แต่ของเราก็จะแนะนำให้คนไข้พาญาติมาด้วย
เดี๋ยวทานน้ำนะครับใช่
นะคะ
เนาะ
ยังไงวันนี้ก็ขอขอบคุณคุณหมอกันมากๆเลยนะคะ
โน ครับผม
ที่มาไลฟ์สดกันนะคะ
ครับ
ไว้เจอกันใหม่ไลฟ์หน้าฝากติดตามเคสพี่หนิงด้วยนะคะยังไงวันนี้ลากันไปก่อน
ครับผม
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ขอบคุณค่ะ